ว สวัสดีครับ ไหนโอ้ แย่แบบไอ้ชาย ฉันแอบส่องดูบ้านเลสแล้ว เราจะมาเล่นเกม specter เตอร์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  เตอร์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  วิธีเล่นก็คือหนึ่งกดรับของ แล้วเดา
ขอเครื่อง EMF ใครห้ามเก็บนะ EMF อ่ะ
เดี๋ยวไรฮีโร่ กดที่หลอดไฟนะครับ เพื่อเป็นการเปิดไฟ
เฮ้ยก็แม่เอาเครื่อง EMF ให้พี่แทนดิ
เอาเครื่อง EMF ให้ผม
แล้วก็กดตรงนี้เพื่อเป็นการ drop ของ กดนี่เพื่อเป็นการวิ่ง กดนี่เพื่อเป็นการอ่านหนังสือ แล้วก็
ไหนอะ EMF ผม
หน้าสุดท้ายมันจะเป็นแบบบอกว่าแบบ
เฮ้ยคุณเอาเครื่องนี้ของผม
กดผิด มันจะมีเรื่องแบบผีอะไร freezing หรืออะไรไม่รู้ ถ้ามันเยอะเกินไปแสดงเราก็ควรที่กดว่า freezing
ให้เราขอเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อน
เราไม่จำเป็นต้องใช้อะไรนะไอ้กล้อง เพราะเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ใช้ก็แปลก
กดผิดกดผิด
ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะใช้ไฟที่หัวเราก็แค่กดตรงนี้ปิ๊ง
เอ้าใครขโมย
เฮ้ยเครื่อง EMF นี่
เก็บ EMF ไม่ได้
เอ้ากดที่ดูดิ
ใครมีกุญแจบ้านไหม
เข้าเลย
บอกเลยรอบนี้เรามาแบบมืออาชีพ
หรอ ตอนแรกไม่ขี้กลัว ไม่มีภาพให้ดูก็ขอโทษด้วย ผีผมมีคำเตือนนะครับ ผีไม่จะชอบเล่นไฟ สำหรับใครที่หัวใจไม่ดี อาการจิตใจอ่อนไหวแนะนำว่า
ห้ามดูนะ
จริง
หรือไม่ก็ถ้าหากฉากที่จะเจอผีก็ข้ามได้นะครับ แต่ถ้าอยากดูแล้วก็ควรหาเพื่อนมาดูด้วยนะ
ไม่ มันอาจจะดูไม่น่ากลัว เพราะมันมีความกาว
แต่ยังไงมันก็ไม่น่ากลัวเท่าของจริงเท่าไหร่หรอก
ถ้าเกิดลองเล่นอ่ะมันจะน่ากลัว อย่าเล่นคนเดียว
ใช่ ที่ผมเดินตามใครที่ถือไฟฉายเนี่ย
เอ้าเขาเอง ไม่มีของเลย ไม่มี ผีไม่
ก็
มันชอบเล่นไฟอ่ะ แต่ตอนที่ผีล่า ไฟมันจะดับ แถมก็คือ สีเกิดขึ้นก็คือประตูมันล็อก
เอ้า มันก็ต้องมีเหยื่อสังเวยด้วย
ทำไมไฟมันดับ
ผีไม่ชอบเล่นไฟ เอ้ย เราออกนอกบ้าน
ทำไมอ่ะ
ลูกนอกบ้าน
อะไรนะ
เราออกนอกบ้าน
เราออกนอกบ้านเลยเหรอ ไฟที่หัวมันไม่ติดอะตัว
ระวังผีด้วยผีมันชอบเล่นไฟ เราเกลียดผีด้าน
มันต้องถือของดิ มันต้องถือของอ่ะ
ดูแล้ว
เฮ้ยมาห้องน้ำหน่อยห้องน้ำอาจจะมีอะไร
ผมสับเบเกอร์ก่อนนะ
มีอุณหภูมิไหม
อ้าว
ไม่มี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 ติดลบ
คุณแม่
อะไร
ผมตัดเบเกอร์แล้วอ่ะ เอาขึ้นหรือเอาลงถือว่าเป็นการเปิดไฟ
เดี๋ยวขอลองเปิดดิเอ้า What
สวยแล้วอ่ะ
อะไร
รู้สึกเหมือนว่ามันจะมีพลังงานบาง
มันอุณหภูมิเกือบติดลบอ่ะห้องน้ำอ่ะ
ฮะไหน ขอดูหน่อย
เมื่อกี้สแกนอุณหภูมิแบบอุณหภูมิ5
อุณหภูมิ 5
มันยังไม่มียังไม่ขึ้นสียังไม่ขึ้นสี
เฮ้ยขึ้นชั้นบนไป let's go
ส่วนชั้นล่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่
ผมว่านะผีน่าจะอยู่ชั้นบนแหละ
โอเค
โอเคครับ
สำรวจห้องนี้ สำรวจ
โอเค8 8 8คุณแม่คุณไม่ได้เปิดไฟอ่ะ
เปิดนะ
คุณไม่ได้เปิด
เหรอ
เออ เปิดกดอีกทีนึง โอเคเปิดแล้ว
ห้องนี้มีอะไรไหม
ไม่มี
ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น
ห้องนี้
ห้องนี้ก็ไม่ขึ้น มันห้องแคบนิดเดียวจะมันมาทำไมหรอก
มันมี
อ้าวใครปิดประตูใส่
มันตัดเบเกอร์เหรอ
คุณแบบผมปีนประตูได้ด้วย
เฮ้ยอุณหภูมิ3 3 4เฮ้ย1แล้วอุณหภูมิ1
อยู่ไหนมันอยู่ห้องไหน
ห้องไหน
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้อุณหภูมิ1
ห้องไหน
ข้างหลังอ่ะ
เนี่ย
ห้องนี้เหรอ
เมื่อกี้เข้ามาได้ปุ๊บอุณหภูมิ1อ่ะเนี่ยอุณหภูมิ 1 3
โ
เอาสีเหลืองสีเหลือง
อเคผีอยู่แถวนี้ ใครมีสมุดวาง
วาง
เขาจะคุยกับผีเขามีเครื่องคุยกับผี
ก็ไหนตอนแรกบอกไม่ได้พกอะไรมาเลยไม่ใช่หรือไง
วางแล้ว เออวางแล้ว
บอกว่า
สีเหลืองคือผีอันตรายไหม
ผีมีผีอยู่ในห้องนี้ เฮ้ยเขามาด้วยกัน วางหนังสือวางหนังสือ
วางแล้ว
เอ้า เฮ้ย
ก็
How old are you
เดี๋ยวผมดู
เฮ้ย35อายุ 35
ถามต่อดิ
<laughs> น่ากลัวน่ากลัวละท้าทายละ
เอาหายไปแล้วอ่ะ
ไม่ใช่เลยเตียง
ใจเย็น โอ้ยสีส้มคุณแม่เมื่อกี้มันคือสีส้มแวบนึง
เหรอ
เออ
เขาไม่รู้เรื่องเลย เราไปที่เตียงดิไปวัด EMF ที่เตียงดิ
ก็ไม่มีอะไรมันก็สีเหลืองปกตินะ
แต่มันบอกหูสแกนมันติดลบอ่ะ
เหี้ย น่ากลัวเฮ้ย อย่าทิ้งกัน
อะไร
ไปดูข้างนอกไง
ก็บอกตัวเองบอกเองไม่ใช่หรอว่ามันอยู่ในห้องนี้อ่ะ เนี่ยมันสีเหลืองอ่ะ
คุณแม่ลองไปสำรวจห้องอื่นดูไหมอ่ะ
เออเผื่อมี
ผมว่าน่าจะเป็นห้องนี้แหละ
ก็ทำไมเราตอบเราถามว่า
อู้
ประตูโดนล็อกเหรอ
เฮ้ยผีเจอผีแล้วเจอผีผีมาทางนี้ระวัง เห็นผีนี่มันมาแล้ว ทางตันละ ใครตาย
เทนตาย
ไม่
กลับแล้ว Demon คุณ Demon ผมรู้เพราะตอนนั้นเราเล่นกันจำได้ตัวนี้ Demon
โอ้ดีเลย หาทำ ล่าท้าผีแต่กลับกลัวผีซะเอง เอ้ามีคนติดครับ มีคน
Demon Demon คุณ Demon Demon Demon
ใครพิศนา อู้ห้าชมครับ
เดี๋ยวมันจะเหมือนตอนนั้นอ่ะมันดักอยู่ที่ประตูอ่ะเราต้องดูดีๆ
ถ้าเกิดสมมติว่าไอเนี้ยใครเหลือน้อยที่สุดเท่ากับว่าคนร้ายมีโอกาสโดนล่ามากที่สุด ถ้าเกิดเหลือศูนย์ก็คือมีโอกาสโดนล่า
เหลือนะ
ศูนย์มีโอกาสโดนล่ามากที่สุดอะ
ถ้าเกิดเราเยอะสุดอะ
เยอะสุดไม่มีโอกาส
เปิดสมุด ไหนอะ เอ้ามันไม่ได้ตอบอะไรเลย ไหนตรงไหนไปทางไหนห้องนี้ใช่ไหมเนี่ยประตูบานใหญ่นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อ๋อใช่
อ้าว
อ่ะเดี๋ยวเปิดเครื่อง EMF ละ
เปิดไฟได้ไหม
วู้มืดโอเคขอบคุณที่ช่วยเปิดไฟ มีอะไรบ้างไหม
ตอนแรกนะที่ผมเล่นอ่ะผมรู้เลยว่าในวิชานี้ประโยชน์เพราะส่องไปมันก็ไม่ได้เจออะไรสักอย่างเลย
ไม่ในวิชาอ่านมีประโยชน์
ผมพูดตอนแรกแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่ามีประโยชน์ อย่าให้ผมอยู่ข้างหลังดิ ใครมาตัดไฟเล่นกันเฮ้ย
มันอะ ก็ผีอ่ะผีมันชอบเล่นไฟอ่ะ
ไม่คือผมกดเปิดแล้วใช่ไหมคุณแต่ทีเนี้ยแล้วอยู่ดีไฟมันก็ดับแล้วอยู่ดีไฟมันก็ปิดเองผมก็เลยกดเปิดอีกรอบมันก็ปิดเองไง
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยแกล้งกันแกล้งกันลงแกล้งกันแล้ว เฮ้ยชื่ออะไรอ่ะ
เจอกระดูกไหม
ทำไมมันส่องแสงตรงเนี้ย
คุณแมทกระดูกมันไปทำอะไรได้อะ
กระดูกมันก็เก็บไว้หลักฐานแล้วก็ได้เงินเยอะขึ้นไง
เฮ้ยเจอแก้ววายใช้ได้ไหม ที่นี่ก็คืออะไรอ่ะเหมือนเป็นสนามกีฬาเก่าอ่ะไอ้ก้อนเหลืองๆนี่คืออะไรขอเก็บดิ
ล็อกเกอร์ดู
มันเก็บไม่ได้ มีอะไรผิดปกติไหมทุกตัว
มี
แปดอุณหภูมิ
เอาคุณใครปิดไฟ
โอ้ ผีมันชอบเล่นไฟ
ไปแล้วไปแล้ว กลัวประตูโดนล็อก
เฮ้ยจะหนีเพื่อ หนีเพื่อเรามาตั้งไกล
ตัดเดี๋ยวผมเปิดไฟให้
แล้วไฟมันอยู่ตรงไหนอ่ะเขากาดตายอยู่
นี่ เยอะไหม
เยอะ ทำไมถึงมีโอกาสตาย
ใครมันเอาเบรกเกอร์ลงอ่ะผม เอาขึ้นแล้วมันก็เนี่ยใครมันกดไฟเล่นเนี่ย
ผีมันชอบเล่นไฟ มีอะไรผิดปกติไหมทุกคน
มีแปรงลบกระดานอยู่อันนึงอ่ะ
พี่ทะ
ไม่มีอุณหภู
คุณแม่ผมว่านี่มันไม่ใช่ห้อง
มิ 987
ชั้นใต้ดินมันคือห้องเรียนมากกว่าเอ้ยที่นี่คือโรงเรียนเหรอจะบอก ตกใจเสียงนี้มากเลยเนี่ย มันอย่าเล่นพี่เลได้ไหม เอาแล้วใครปิดไฟอีกแล้วเมื่อกี้เพิ่งเปิด
ผี ผีมันเล่นไฟ
เนี่ย
ผีมันเล่นไฟโอเค ผีมันเล่นไฟผมบอกก่อน
ผมว่าชั้นล่างไม่น่าจะมีแล้วผมวัด EMF
ขึ้นชั้นบนขึ้นชั้นบนมันมีชั้นบน
ถ้าใครปิดไฟเล่นจังเลยเว้ย เปิด
ผีมันเล่นไฟ
เฮ้ยห้องนี้ยังไม่ได้สำรวจเลย
เออห้องนี้อะ
เออจริงอู้สนุก
ผมปิดเองขอโทษ
ไป
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
คนอยู่ตรงกลางมีโอกาสรอด ว่าไม่มันจะมีครั้งหนึ่งที่คนเดินนำหน้าแล้วก็แบบโดนผีดักอ่ะ
คุณแม่ห้องผอ.ใครจะเข้า ไม่ดิห้องปกครองอะ
ห้องนี้ไป มีไหมมีอะไรผิดปกติไหม
EMF สีเขียว อุณหภูมิ8 8 8 20อุณหภูมิเท่าไหร่มันขึ้นเลข8แต่25องศา
เฮ้ย อย่า
เอาแล้ว
เอาอัน
อะไร
หายไปไหนกันหมด
เอาอยู่ตรงนี้
ห้องนี้แหละผมว่านะ
ห้องนี้ ห้องนี้เหรอ
ห้องนี้ไม่มี
เฮ้ยกว้าง แล้วเราจะหาผีได้ไงเนี่ย
เออน่ะเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองแหละ
อู้ผีมันเล่นไฟอีกแล้ว
ผมปิดเองผมปิดเอง
ผีมันเล่นไฟบ่อยจัง
คุณแม่ไฟดับ
ผีเล่นไฟอีกละ
เปล่าเราผมกดเองแหละ มันมืดจังอ่ะคุณแม่คุณไปถึงไหนเนี่ย
อุ้ยหลงทางด้วยเนี่ยจะกลายเป็นโซโล V2
โซโล
โซโล
ไอตอนแรกผม
เฮ้ยใครว่าได้ถือไฟฉายทำไมดีไม่มีใครถือไฟฉายเลยวะ
มีทำไมไม่กดไอ้ตรงหัวไฟฉายอ่ะ
ออกคือปะหลงเลยแหละ
กดแล้วมันไม่สว่าง
เอาไอตอนแรกห้องนี้เราก็เปิดไฟแล้วมันปิดอ่ะ
เดี๋ยวไปดูความกล้ากันไหมไปดูความกล้ากัน
ไปดูความกลัวดิปิดประตูอัดหน้าเลยดิ
เอออยากใจร้าย
ทิ้ งแล้ว
คุณแม่ผมเจอแล้ว
เจออะไร
เจอเครื่อง EMF
ลุก
เฮ้ยทุกคน90หลักทุกคนหลัก90แต่คนที่กลัวสุดคือพี่แทน90
เฮ้ย เฮ้ยผีไล่ล่า เดี๋ยว Have someone witness a ghost event เราทำภารกิจได้หนึ่งครั้งโอ้ผีไล่ล่าแล้ว
จะไปต่อไหม
ไป
ไอ้นี่ก็หาทำเนาะ
โรงเรียนอะมาส่วนใหญ่นะคุณผมไม่รู้แน่ใจป่ะมันดัดแปลงมาจากโรงพยาบาลร้างแน่นอน
Foundation อะ
คุณแม่ผมเปิดไฟบนหัวเปล่า
ไปเดี๋ยวนำ
คนท้ายสุดแล้วก็มีโอกาสโดนนะเว้ย
เฮ้ย กระดาษ เจออะไรผิดปกติบอกด้วย
อุณหภูมิ13 14 13
สีที่ผมเจออะไรปกติเหรอห้องนี้สีแดงแป๊ดเลยคุณ
ฮะ ห้องนี้สีแดงแป๊ดเหรอ
เออห้องนี้สีแดงอ่ะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ EMF นะหมายถึงว่าสีห้องอ่ะ ในมุมมองผมอ่ะมันเป็นสีแดงอ่ะ
ว้า
ถ้าตอนนี้ผมระแวงหนึ่งอย่างครับคุณ
ไม่ใช้เครื่อง EMF ละ
ฮะ
โดนปั่น
ก็ผมโดนผมไม่ได้ปั่นคุณแต่ผมบอกว่าที่ผมเข้าไปในห้องนั้นอ่ะคือผมเห็นเป็นไฟสีแดง
ไปอุ้ยสนุก
คุณไปคนเดียวเลยไหมล่ะ
เอ้าไปเป็น
ว้าย
ไอ้
ข้างหลังคุณ
มันเป็นเด็กผีเด็ก
โอเคโดนผีล่าละเราโดนผีล่าแล้ว ลาก่อนนะเพื่อนเอ้าไม่ล่าเราเฉยไม่ล่าเราเฉยลาก่อน ได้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  เพื่อน ไอ้เพื่อนไม่ดี
แกมันเร็วไอ้เจ้าแพน มันเป็นโรคอะไรของมัน ขึ้นเลย
ฉันจะหลอกหลอนแก
ไปเลยไหม
ไปแล้วแต่ โอ้โดนผีไล่คนเดียว แกต้องโดนวิญญาณ โกกมาทำไมเนี่ย
เมื่อไหร่เราจะซื้อ EMF เพิ่มไหม
ทำไมอ่ะ
คุณแม่ผมว่าเราควรซื้อบางอย่าง
ใครเก็บหนังสือไป
เราเก็บหนังสือไป
คุณแม่ผมว่า
อ๋อแบบนี้เองจำได้
แบบนี้แหละ เราจะใช้ไฟฉายบุกห้องไหน
ตรงนี้เลย
ไป เมื่อกี้โดนผีไล่ คือมันผ่านหน้าเอ้ย กระดูก
ไอ้บ้า
EMF อีกเครื่องหนึ่ง
แล้วใครปิดไฟเนี่ยอุตส่าห์เปิด
ไม่ผีไม่ชอบเล่นไฟ ห้องนี้มีอะไรผิดปกติ
พอคุณแบบเอาแล้วผมมีสิทธิ์คุณแม่คุณปิดประตูเหรอ
ไม่
พอคุณบอกว่าผีชอบเล่นไฟผมนึกถึงเกมผีโมโมอ่ะโมโม่อ่ะ
เฮ้ยพอ เฮ้ย นั่นนั่น นั่น นั่น
คุณแม่มันทำเองมากกว่าแล้วผมว่า มีหนังสือคณิตศาสตร์ด้วยใครอ่านก็ไม่รู้อะ
เฮ้ยน้ำมัน หนังสือแบทน้ำมันหนังสือเราดิเรามีชื่อแบทเราน้ำมันหนังสือเกี่ยวกับเราดิ
คุณแม่ถ้าเกิดคลิปของคุณอะ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันในวันหนึ่งอะช่องของคุณอะถึงล้านซับคุณจะตอบแทนคนดูด้วยอะไร
เปิดได้
เปิดหน้า
เปิดได้ด้วยการหลอกลวง รอเล่น
อ่ะคุณบอกคนดูไว้ก่อนดิ
ก็บอกแล้วเนี่ย
อ่ะคลิปนี้คุณขอกี่ไลค์
มากกว่า10มันได้มากกว่าคอมเมนต์ ด่าผม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยสีเหลืองคะสีเหลือง
โอเคห้องนี้มีผีครับ เห็นอุณหภูมิเท่าไหร่
9 องศา
10อง 10 อง
9 8 8 จุด
ไม่เราเข้าไป ลึกๆ เข้าไปลึกๆ อ่ะ อุณหภูมิเท่าไหร่ละติดลบปะ
ไอ
โอเค
สัตว์อุณหภูมิหนึ่งชิบหายเลย
ไปวางหนังสือ เอ้ย
What
อยู่เป็นเพื่อนดี
ไปใส่ชื่อผีก่อนไหม
ไม่ เรายังไม่รู้ เรายังไม่เห็นผีเลย
เดมอน
ไม่ อย่าเพิ่งเดามั่วสิ
มันเริ่มไล่ล่าแล้วตัว เฮ้ย ตัวสีแดงมันสีแดงเลย
เฮ้ยเหรอไหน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 
ไม่ มันหายไปแล้วเมื่อกี้คือขึ้นสีแดงเป๊ะไปเลย EMF เขาอะ
เฮ้ย65 ปี แก แกว่าง เออ เออ
ไม่รู้
เทนเปิด
ไฟ
เทน
ไฟ
เอาแล้วใครปิด
เทน เทนอยู่ใกล้ๆอ่ะ โอ้ เสียว เสียว
ผมไปดูวีก่อนนะ
เสียว เฮ้ย ก็ผีไล่ล่าแทนได้ยินเสียง เออ
เมื่อกี้ไม่เห็น
เมื่อกี้สีแดงแป๊ดอ่ะ เมื่อกี้เต็มหลอดเลย
สีแดงแป๊ดถือว่าเอาหายไปแล้ว
ถ้าเกิดสีแดงแป๊ดแปลว่า ผีอ่ะ อยู่ใกล้ๆอะไร
คุณแม่อยู่ไหนทำไมไม่มาข้างล่าง
อุณหภูมิ 1 องศา
อะไร
อุณหภูมิ1องศา
คุณแม่อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่
<laughs>
เราถามมันว่า can you see me มันก็ไม่ตอบเรานะ
ไม่ไม่มันจะไม่ตอบ ถ้าเกิดตอบแล้ว มันมีโอกาสที่มันจะโผล่เลยแทนลองสับลองวนรอบๆแบบเนี้ย
คุณต้องไปด้วยกันดิ
ก็ไปด้วยกันอะ มีอะไรเกิดขึ้นไหม
มี EMF มันดังตื้อตื้อเพราะกับสี เอ้ย สีแดง เนี่ยมันขึ้นเป็นแถบเลย เอาจริง
ไหน เฮ้ย แล้วจะกลัวมันทำไม
ไม่ได้กลัวแต่ตกใจ EMF เนี่ยแหละ
อ่ะ ไม่ใช่ผีมันมีองค์ถ้าเกิดมันตอบนี่อันนี้ลั่นเลย แดงนั่นน่ะ ก็คือผีอยู่ใกล้อ่ะ
แต่ถ้าเกิดมันตอบว่าอยู่ใกล้ตัว
โอ้
ถ้าผมวัดแล้วชี้ไปที่คุณแม่นะ EMF มันขึ้นสีแดงนี่ผมวิ่งเลยนะ
อ่ะเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวอุณห
เอ้ยผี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  มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไล่ค่ะ
มันไล่ใคร
ไล่เขาเนี่ยแหละ ตายเนี่ย
แตกเฮ้ย
นี่เร็ว
เฮ้
นี่
ย ดี ลั่นแต่
รอบต่อไปเทนก็ต้องตายอ่ะเพราะว่ารอบแรกคุณแมทไปรอบที่สองผมไปรอบต่อไปก็เทน
รอบเนี้ยเหรอ
ไม่รอบนี้แหละเออรอบนี้
แบบเท้า
ใครไม่เอาเครื่อง EMF เอ้ยไม่ใช่
ไอเครื่องดำนี่ของใครอะ
ใครไม่เอาเครื่องวัดอุณหภูมิอ่ะ
เอาไปแล้ว ไอเครื่องดำนี่คืออะไรอะ
เครื่องดำไหน
เนี่ย
นี่มันกล้อง
ทิ้ง
มันคือเครื่องที่แบบใช้ iPad อะ แบบ เครื่องดูกล้องวงจรปิดคล้ายๆแบบเนี้ย ที่เองตั้งกล้องอะ
ถ้าผมกดเป็นปุ่มสีเขียวคุณ
ไม่คุณต้องอยู่รถตู้ทั้งหมดก่อน
ไม่อยู่ทั้งหมดก็ได้ด้วยเอ้ยสีแดงอะไรอ่ะ
สีแดงไหน
ฐานไฟฉาย เนี่ย ขอโทษขอโทษผมไม่ได้ปั่นคุณนะ เขาใบหวยเราหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
เอ้ยเราเป็นเลขศูนย์
คุณไปกดมั่ว
คำอะไร
คุณไปกดมั่วเป็นติดลบ คุณไปกดมั่วติด
เนี่ยคุณแบบผมยิ้ม
ทุกคนหาย อ้าว เฮ้ย
โดนผี
ว่า
คุณแบบโดนผี
อ้าวรถตู้หาย
ไม่ลงไป
รถตู้หาย
คุณแบบโทรศัพท์ดังคืออะไร
อ๋อ ไม่มีอะไร
ใครโทรมา
คุณแม่
ไป
รถตู้หาย
ไป
รถตู้หาย
รถตู้
ถ้าเกิดทุกคนไม่ไปเราจะไม่บอกที่ทางรถตู้
นี่ไงเจอแล้ว เจอ
เดี๋ยว
ไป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 ็ไป
เร ว
ไป
สีแดง
ไป
อย่ามาโกหกิ
มาด ตามมา
คุณแม่คุณแม่
เฮ้ยแท่งอะไรอะสีแดงอะ
น้ำมันอะไรวะ
ที่นี่มัน
เอา เอาดีๆเอาดีๆ
ผมไม่ได้ปิด
ผมไม่ได้ปิด
เอ้า
ไป เอา
เดี๋ยวปิดก็ปิดว่ะ แต่ที่นอก
เฮ้ย เฮ้ยห้องอะไรอ่ะ
ร้านอาหาร
มีอะไรไว้อ่ะ
มี
มีอะไร
โต๊ะกับเก้าอี้
ไว้มีคนน่าเกลียดอย่างแก
ใครปิดประตู
ไม่แกนั่นแหละ แกนั่นแหละ แกเล่นประตู หล่อนลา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 
เฮ้ยห้องนี้ติดลบ
ฮะจริงเหรอ ไหน
ไปดูดิ
เฮ้ยเข้าไป
ไหนห้องไหน
ห้อง แค่ว่าห้องนี้มีติดลบ
แต่ไม่เห็นติดลบเลยนะ
เอา
เอาเมื่อกี้เห็นเหรอ
เฮ้ยกระดาษ ดูอะไรฮีโร่
ดูเลย
เอา10ครับเอา10ที่
ผมว่านะไอ้เครื่องนั้นไม่ใช่อะไรหรอกมันเป็นเครื่องปรับอุณหภูมิของที่นี่มากกว่า ตีดตีด
เมื่อกี้ผีผ่านแน่
ออกแล้ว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 
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
รัก
ผมว่าตัวคุณแบบนั้นมันสีแดงอะ
อย่านึกสภาพอะถ้าเกิดมีใครอยู่ในนั้นแล้วประตูมันปิดแล้วมันล็อกถึงอะ
เอฟเอฟเนี่ย
ไป ไป ไป
ไปเองดิ
ไป
ตอนแรกห้องนี้มันยังสว่างไม่ใช่เหรอทำไมตอนนี้มืดตื้อ
อุ้ย
มันอยากแก้ที่ตบกระโหลก
อุ้ย นี่กำลังเดินโง่ๆอ่ะอยู่ดีผีวิ่งผ่านแหละ แบบทำท่าทีโพสฟรีไฟแบบ วิว
ถ้าเกิดไปดูในคลิปย้อนคลิปไปดูถ้าแบบมันไม่มีแล้วคุณเตรียมตัวเตรียมใจได้เลย
มีแล้วเขาจะ อะไรเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อย่าขวาง
เอ้ยจะกดด้วย
เฮ้ยโค้ด เราไม่รู้
โค้ดอันไหน คุณจำที่เราเดินผ่านมาได้ไหมที่มันมีโค้ดเป็นตัวเลขที่มันแปะเป็นไอ้เครื่องที่มันกดเนี่ยไอ้เครื่องเนี่ย แล้วคุณไปกดมั่ว เอ้า
โอเค ดีแล้ว อ้าผี
ตอบไม่ได้
เออเดี๋ยวเราฟังจริงเหอะ เดี๋ยวห้องนี้มีผี
สวยแล้ว สวยแล้ว
ใครมันกด
สวยแล้ว สวยแล้ว อู้ เดี๋ยวหรือว่าผีติดบั๊กวะ
พี่จินปะ
ตีดตีด อุณหภูมิ10 9 7
ทุกอย่างปกติ
8 9
อ้าว
เออเปิดได้แล้ว พี่หาเราไม่เจอเหรอ
ไม่ผีน่าจะติดอะไรสักอย่าง
ติดบ้าน
เรากลับไปที่รถไปดูก่อนนะแต่เรากลับไปที่รถอะ
เออไปดู
แทนกวนเยอะสุด
อะไร
อ้าวแทนกวนเยอะสุด นั่น
ถ้าผีมาตามมาถึงรถนี่คือแบบบันเทิงว่ะ
รีบกดปุ่มไอ้เขียวๆเลย
เฮ้ยอย่า
มา กดเลย
อย่าอย่าอย่า
ถ้าบอก
ไปล่า
บ๊ายบาย
มีของบันเทิงเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นอะ
อะไร
เนียน
แยกเพื่อ เฮ้ย โอ้ ผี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 
เอ้
ผี
ย
ผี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  เอามาดิดิหมด บุกบุกบุก go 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 ไปบุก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  go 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 go
ไหนคุณบอกว่ามันมีกระดูกไม่ใช่เหรอไม่เห็นมีเลย
ไม่เขาเก็บแล้วคนที่เก็บได้ก็คือเก็บได้ เอาผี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 
เฮ้ย
เนี่ยมันต้องอยู่รถพร้อมกัน
ไหนคุณก็บอกไปดิถ้าเกิดคลิปนี้ถึงกี่ไลค์กี่ไลค์
ไลฟ์สดไม่เป็น
เดี๋ยวผมสอน
ไม่เป็นไร
ไอ้แบบนี้ก็เคยเล่นแล้วไม่ใช่เหรอ
จริง
ทำไมมันแหลกจังอ่ะ เออดีๆมันคือ classroom หรือ asylum
นี่อาจจะรับเหรอ
300นี่เนาะต่อมา300
ผีตัวไหนมันจะอายุ300วะ
ใครติดไฟ
ผี
เฮ้ยผีไม่ตอบ
โอ้ผีละ
ไปแล้วครับ
ปิด
โอ๊ยเอ้ย
เอ้ย
น้อง
ดีละ
โดนขังกับคุณแม่สองตัว ถามว่าคุณแม่ดูหน้า เดี๋ยวไม่หยุดโอ้ยขับ คุณแม่ผมอยากรู้อะถ้าสมมติว่าไม่มีใครอยู่ข้างในอยู่ในประตูมันปิดแล้วเราอยู่ข้างนอกมันล็อกทั้งหมดแต่ทำไงอะ
ก็ปล่อยมันไป
ปล่อยมันไป
ไป
ไล่
ไป ไป
มันหมาเลย
ห้องเดิมห้องเดิม
ทางนี้ทางนี้เนี่ยห้องที่เปิดไฟอยู่นั่นน่ะ
ไป
อันนี้ก็ไล่เราเหมือนหมาเลยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร อะไรนักหนา
เฮ้ย เฮ้ย
คุณแม่คุณอยู่ไหน เมื่อกี้ว่าเห็นอะไรไม่รู้อยู่ตรงนั้น เดี๋ยว คุณจะถามผีไปอย่างนี้
โปรโมทให้ผีอะนะ
โอ้ผี
กอกลุ่มไหมกอเฮ้ยสีแดงสีแดงตรงประตูสีแดง
ไหนวะ
ไม่ได้สตอจริงๆ
ไม่เชื่อ ใครชอบอย่าลืมกระทืบไลค์ กดเก้าอี้ เตะ ต่อยติดตาม แล้วก็ คอมเมนต์ด้วย เพราะว่า คอมเมนต์ง่ายกว่า การ ต่อยกับเพื่อน เล่นมุกอะไรเนี่ย